สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ตรงกับวันที่ 15 สิงหากันยายนนะครับ ทีแรกแอดก็จะไปดูเลขที่ต้นตะเคียนนะครับ ก็ยังไปไม่ถึงต้นตะเคียนนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนก็ค่อนข้างกลับดึกนะครับ ตี 3 กว่าแล้วนะครับ ก็ไปคุยงานเพลงเปิดช่องใหม่นะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ วันนี้ก็มีคิวจะพาน้องๆหลานๆไปถ่ายแบบ เขาเรียกถ่ายซิงค์นะครับ เหมือนถ่าย MV นะครับ เพียงแต่ว่าก็จะประหยัดกว่านะครับ เหมือนร้องยืนร้องซิงค์เอานะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จทันก่อนสิ้นเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงค่อยฝากช่องใหม่กันอีกทีนะครับ สำหรับใครที่อยากเห็นแอดตัวเป็นๆนะครับ ก็ไปที่ช่องใหม่นะครับ ก็อาจจะให้น้องๆหลานๆเขาได้โชว์ก่อนนะครับ ก็งวดนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เลขคุณยายเนาะ ที่เห็นในวัดนะครับ พื้น 35 นะครับ แล้วข้างหน้าก็เห็นไม่ชัด ไม่รู้ว่า 6 หรือ 9 นะครับ ปรากฏว่าออก 935 นะครับ และก็ 90 นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้ความฝันคุณยายก็น่าจะมีลุ้นนะครับ พอจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อน FC ได้นะครับ วันนี้แอดก็ได้รับแจ้งยอดจากทางวัดนะครับ ที่สร้างโบสถ์นะครับ แจ้งยอดมาคร่าวๆนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ผู้มากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเรื่องราวความฝันของคุณยายเลยนะครับ คุณยายเล่าให้ฟังว่า อันนี้ฝันนานสักหลายวันแล้วนะครับ แต่แอดเพิ่งได้ฟังวันนี้จริงๆนะครับ เพราะคุณยายก็ลืมไปด้วยนะครับ แกฝันว่าได้นั่งดูต้นไม้นะครับ ใกล้ๆกับศาลพระภูมินะครับ อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงเดินมานะครับ ใส่คล้ายๆผ้าถุงสีแดงนะครับ คุณยายก็มัวแต่สนใจกับดอกไม้ที่อยู่ตรงหน้าศาลพระภูมินะครับ ก็ไม่ได้มองหน้าเขานะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ เขาก็บอกว่าให้ไปดูคนนะครับ คนทางนู้นเขาถูกหวยกันเยอะมากนะครับ แล้วเขาก็บอกเลขนะครับว่าเลขอะไรนะครับ ก็คือเลข 366 นะครับ แต่ปรากฏว่าเลขนี้นะครับ ไปออกลาวพัฒนาได้ไงนะครับ สามตัวตรงๆเลยนะครับ ไอ้เลขนี้เขาพูดนะครับ แต่อีกเลขหนึ่งนะครับ ที่เขาเขียนให้คุณยายนะครับ ซึ่งคุณยายก็ตามซื้อลาวพัฒนาอะไรก็ยังไม่มานะครับ ก็คือเลขนี้นะครับ นี่นะครับคือเลขที่คุณยายฝันนะครับ เลข366ออก3ตัวตรงๆนะครับลาวพัฒนานะครับ คือเขาพูดนะครับเลขนี้แล้วก็ออก แต่ส่วนเลขข้างบนนะครับเขาเขียนให้นะครับ คุณยายก็ไม่ได้มองหน้านะครับ เขาเขียนให้นะครับ เขียนเสร็จแล้วเขาก็ไปนะครับ ฝันแบบนี้แอดคิดถึงสมัยที่คุณยายยังแม่นๆนะครับ ดูต้นไม้อยู่ก็ได้ยินเสียงเรียกมาจากบนอากาศนะครับ ปรากฏว่านางฟ้าก็ ลอยอยู่กลางมีวิมานอยู่กลางอากาศนะครับ ฝันของคุณยายก็ยังพิสดารนะครับ ก็ยังเหลือ603นะครับ ส่วนอีกฝันหนึ่งนะครับ ฝันนี้แปลกมากนะครับเป็นฝันกลางวันนะครับ ก็คุณยายฝันว่าเขามายืนเนี่ยตรงนี้แหละครับ มากัน2คนนะครับ ไปยืนอยู่หน้าบ้านนะครับ อีกคนหนึ่งเขาก็เข้าไปข้างในนะครับ คุณยายก็เหมือนสลึมสลือครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับเป็นฝันกลางวัน อีกคนหนึ่งเขาก็เข้าไปแล้วเขาก็ ไปบอกเลขนะครับบอกว่าคน ที่ยืนอยู่หน้าประตูนะครับ แต่คุณยายมีความรู้สึกว่าเหมือนกับนางฟ้าที่เคยมาซึ่งหายไปนานมากนะครับมายืนอยู่หน้าประตู แกมองเห็นแต่ชุดเหลื่อมๆนะครับ แล้วก็ผมยาวสลวยนะครับ คนนั้นเขาก็ เหมือนเป็นบริวารเข้าไปบอก เลขคุณยายเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าให้คูณนะครับ เขาบอกว่าคนที่ยืนหน้าประตูให้เข้ามาบอกนะครับเพราะเขาไม่เข้าลอดไป ในบ้านนะครับ แต่เป็นฝันกลางวันนะแปลกมากครับเพื่อน FC ครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกฝันหนึ่งของคุณยายนะแต่เขาพูดว่าให้คูณนะครับ คุณยายก็บอกว่า ก็สัญญาณก็ดีนะครับวันนี้ หมายถึงว่า หลังจาก ซื้อเลข ไปแล้วนะครับ366นี้คุณยายได้ตรงๆนะครับ3ตัวนะครับ แต่ลาวพัฒนาเขาเล่นกันไม่เยอะนะครับ ส่วน603แกตามซื้อยังไม่มานะครับ แล้วก็มาบอกกลางวันนี่686เลยนะครับให้ซื้อคูณนะครับ ก็ ลองดูนะครับ จะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวแอดจะไปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับ ก็คุณยายก็ต้องรอดูว่าทางกุมารนะครับ เหมือนเขามาบอกร่างทรงอะไรสักอย่างนี่แหละว่าที่เลขคุณยายหลุดไปนั้น เหมือนมีคนเอาชื่อคุณยายเขาไปทำอะไรสักอย่างเหมือนดึงพลังความแม่นไปอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ เขามาเล่าให้ฟังอย่างนั้นนะครับ แต่งวดนี้เขาจะภาวนานะครับเหมือนนั่ง ช่วยนะครับให้เลขคุณยายให้เข้านะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ เอาละครับเพื่อน FC ครับก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า สองเลขนี้นะครับที่ยังไม่มาอันนี้มาแล้วจะเลขไหนจะมามั่งนะครับ วันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ